ไม่ใช่คนฟิลิแบบอารมณ์แบบไม่ใช่คนฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยเนี่ยกูจะพูดอะไรเนี่ย แล้วทำไม ทีมกู โอ้ยตายแล้ว
ใต้คลิปครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมได้สมัคร ไอ ดี ใหม่อีกแล้วนะครับคือลงมาเล่นเซิร์ฟเวอร์มือใหม่ถามว่าทำไมถึงลงมาเล่นเซิร์ฟเวอร์มือใหม่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าที่ผมสังเกตเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์มือใหม่เนี่ยจะแน่นมากนะครับคือที่ผ่านมาผมเห็นเห็นนะมันคือมันไม่ค่อยมันไม่แน่นขนาดนี้เลยนะเนี่ย ขนาดเซิร์ฟเวอร์สองนี่ยังโห ยังแน่นขนาดนี้ก็หลังจากที่ PB เซิร์ฟไทยเราได้ทำการรวมเซิร์ฟเวอร์กับชาวอินโดนีเซียเนาะก็อาจจะทำให้เห็นนะครับก็คือตอนนี้ PB เซิร์ฟเราเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยก็คนเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้มีแค่คนไทยอย่างเดียวแล้วมีชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะครับนะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าในเซิร์ฟมือใหม่เนี่ยก็จะต้องมีชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมสมัครใหม่เนี่ยมาเล่นนะครับเอออ่ะเดี๋ยวผมจะไปหาห้องที่มีคน เล่นเยอะๆนะผมก็ไม่รู้นะว่าส่วนมากเป็นคนไทยหรือเป็นคนฟิลิปปินส์นะเออดูจากโอ้กูไม่ทันได้กดนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาห้องเล่นก่อนแล้วกันนะครับไปงั้นเดี๋ยวไปหาคำทักทายชาวฟิลิปปินส์ก่อนแล้วกันนะครับซึ่ง มันต้อง Google ครับเพราะผมก็ไม่รู้นะฮะ น่าน่าจะอันนี้แหละเนาะ
Kamusta?
อืม อ่ะจัดไปอ่ะตอนนี้ผมได้ห้องแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์ บ้างแหละนะเพราะว่าดูจากการที่เขาพิมพ์กันในเกมแล้วเนี่ยนะเฮ้ยกูพิมพ์ถูกไหมเนี่ย ผมจะทักทายคนฟิลิปปินส์นะเออนี่ผมไปหาใน Google มาแล้วนะ เฮ้ยอ้าวชิบหายแล้ว กินเลือดอร่อยกินเลือดอร่อยเลยนะเจ๊ เฮ้ย ว่าบีเข้าแล้วล่ะเอ้า หน้าคุ้นคุ้น อืม B หรือ A ครับตรงนี้เรียกว่าอะไร B เนาะโอเค ด่านนี้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นบ่อยสักเท่าไหร่อืมอืม นะครับนี่ผมพิมพ์ทักทายไม่รู้แล้วผมพิมพ์ถูกว่าแต่ผมเอามาจาก Google เลยนะเว้ยเออนะห้องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อฟิลิปปินส์แหละนะครับก็คือผมก็อ่านเม้นต์แล้วนะ เม้นต์จากคลิปที่แล้วนะครับบางคนก็บอกว่า สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเป็นคนฟิลิปปินส์เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษเขาเนี่ยจะยาวๆนะครับเออชื่อภาษาอังกฤษเขาจะยาวแบบชื่อจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ซะหมดเลยอะไรทำนองนี้นะ อืม หรือไม่ก็ แบบ ไม่รู้ดิผมอ่านมาหลายเม้นต์มากเลย เฮ้ยเอ้ย นี่อ่ะนี่อ่ะ headshot you know เฮ้ย headshot อืมทำดี วีฝั่งผมนี่ก็อาจจะเป็นคนอินโดก็ได้เนี่ยที่หนึ่งฝั่งเราเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยในห้องในห้อง บอกกันดิโอเคสวย เออนี่ครับฝั่งเขานี่มีตัวละครเลือดร้อยทำสองหรือเปล่านะผมเห็นบางตัวนี่ทรงเหมือนร้อยทำสองนี่ headshot เต็มเต็ม เฮ้ย
Double kill. Triple kill.
โอเค
Bomb has been planted.
ชิบหายเพื่อนกูยืน เอ เอฟ เค ในฐาน อู้ เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Chain killer.
นั่น นั่น เฮ้ยศัตรูเขารู้มาแล้วจริงๆ โอ้เรียบร้อยผมยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่า เย้ย เอาว่าเอาว่า มีปืนโยนขึ้นฟ้าก็มาว่ะเอาว่า ดีไม่ดีอาจจะคนฟิลิปปินส์หมดแหละห้องเนี้ย แต่นี่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์มือใหม่นะครับ เออฝีมืออาจจะแบบ ไม่ได้เหมือนคนไทยแบบโหดๆอะไรเงี้ยนะครับแต่คนฟิลิปปินส์โหดๆมีนะ ไม่น้อยด้วยเยอะเหมือนกัน โอ้โห แล้วทำไม ทีมกูโอ้ยตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยจะเหลาจะเหลา ไม่น่ารักนะคะ โอ้ย ไม่รอดแล้วดูเลือด ไม่รอดแล้ว เวลาอีก อยู่ไหนออกมา อยู่ไหน ไม่รอดแล้วคนดู จะบอกนะ เอ เอฟ เค อ่ะ เอ เอฟ เค ในฐานไม่เอานะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เฮ้ยดูดูทางช่องแชทซ้ายนะผมผมไม่รู้นะว่าเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ <laughs> ดูดิเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะนี่ผมไม่รู้นะผมอ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> เฮ้ย จบเลยนะเว้ยถ้า เอ เอฟ เค น่ะ นั่น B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  ด่วนครับ B ด่วน B เข้าแล้วเนี่ย โหแม่งเหลือกันโคตรเยอะคนดู
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โดนเหลา โอ้ย โดนเหลาด้วยอ่ะโอ้ย โอ้ยไม่ธรรมดา ผมโดนเหลาอ่ะเอ้ยขอพิมพ์อะไรอ่ะขอล้อเลียนผมวะเนี่ยมีขำด้วยโอ้ย โดนเหลาอ่ะครับคนดู โดนเหลาเลยว่ะ โดนคนไทยยัง ยังยังดีใจกว่าโดนคนฟิลิปปินส์เหลาอีก ไม่ใช่ว่าเป็นคนฟิลิปไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยแล้วไม่ใช่คนฟิลิแบบอารมณ์แบบไม่ใช่คนฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยเนี่ยกูจะพูดอะไรเนี่ย
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
อยู่ไหนหมด อยู่ A ใช่มุ้ย
Bomb has been planted.
วาง A แบบนี้ โอ้เขาได้ยินผมแล้วด้วยอืมเห็นไหมเขาได้ยินผมแล้วแกโดดขึ้นไอ้กองแก๊งนะตรงเนี้ยโอ้ได้ยินแล้วอ่ะโอ้ดูดิอะไรเนี่ยผมว่าผมก็ตั้งใจเล่นดีแล้วนะ ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฝั่งตรงข้ามแม่งแก่งเกินอ่ะ โดนเหลา ผมโดนคนฟิลิปปินส์เหลา เฮ้ยชิบหายแล้วสไนสไนก็มี โอ้โหดูจากทรงแล้วหลับหลับอืมเรียบร้อย โดดไปจาพนมกูยิงไม่โดนสักตัวเลยเฮ้ยเขาเขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะดูดิ <laughs> เขาน่าจะหมายถึงผมด้วยเขาน่ากำลังจะ เขาน่าจะไอ้นี่ผมอ่ะ <laughs> เขาน่าจะพิมพ์ถึงผมอ่ะดูดิ
Red team win.
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยเขาเขาพิมพ์อะไรถึงผมวะเนี่ยผมอยากรู้มากเลยอ่ะ <laughs> กูต้องมา Google กูต้องมา Google เป็นภาษาเหรอ เอาล่ะมา มาต่อห้องนี้ต่อ อืม ไม่รู้แหละฟิลิปปินส์หรือเปล่าแต่ดูจากชื่อน่าจะใช่นะ <laughs> แล้วรู้สึกว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับฝั่งโน้น อุ้ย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 มามาระวังนะเพื่อนระวังเด้อระวังเด้อ นั่นไงว่าแล้ว โอ้ท่านเอ โอ้ เค ทู ยิงได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย เอหรือเปล่า อืมเอบนก็มา อุ้ยอือหือโอ้โห เฮ้ยเอาว่าดูดิคนดูอือหือดักยิงแบบนี้เลยโอ้ย โคตรโหด โคตรโหดแต่แต่ชื่อผมเนี่ย เล้าเสร็จแล้ว ที เอช โนหนึ่งอ่ะ <laughs> เหี้ยแต่หัวห้องแม่งของจริงว่ะ แม่งตะนายยิงต่อเนื่องเลยโอ้โห แม่งยืนรอกูเลยอ่ะผมไม่ต้องทำอะไรเลยช็อตเมื่อกี้เอ้ย
Helmet protection.
โอ้แทบแตกโอ้แทบแตก แทบแตกแทบตาย โอ้โหเยอะชิบหายโอ้โหเอ้ย ฮะ เดี๋ยว ไป ยิงยิงยิงโดนได้ไงวะ
Bomb has been planted.
มันมันปิงเหรอคนดูเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยมันปิงเหรอวะ หรือยังไง ไม่ได้จะหาเขาว่าโปรนะแต่แบบว่าผมงงเลยเมื่อกี้ผมว่าผมหลบกำแพงมาเยอะนะเมื่อกี้ I'm from Thailand เฮ้ยหัวห้องฝั่งตรงข้ามไทยแลนด์จริงเปล่า เฮ้ยอยู่ไกลดีวะ
Double kill.
อยู่ไหนหมดนะ
Triple kill.
อืมไม่ได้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 กินไม่ได้กิน มาหลอยผมแบบนี้เหรอไม่น่ารักเลย นี่ ฟิลิปปินส์เอาซะ อืม เอาซะแบบผมเนี่ย ตื่นเต้นไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย
Bomb has been planted.
บีว่ะบีว่ะ ไปบีครับ โอ้โหอย่างน้อยอะนะ อย่างน้อยก็ได้สัก win น่ะเออเอากู้ดิ กู้เลย เออ จะรอมันทำไม
Bomb defused.
มาเดี๋ยวรอท่านเอนั่นแหละครับผม เดี๋ยวรอส่องท่านเอนั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวดูเอดีกว่านะผมคิดว่า เอน่าจะต้องมีคนดูหน่อย มา นั่นไงเอว่าแล้วเอต้องรอดูจริงๆด้วย เอ้าชิบหายติดเพื่อนอือหือโดนมาละ
Double kill. Headshot.
นี่หัวหัว อืมสุดยอดทำดี เฮ้ยเฮ้ยเข้าบีเข้าบีเข้าบี เข้าบี เพื่อนบีจริง
Chain killer.
น่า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 เออเห็นไหมบอกแล้วเข้าบีอะเธอไม่เชื่อ เออเธอ <laughs> ผมเปิดเอฟเฟกต์เงา พอรู้อยู่ว่าเขาเข้าบีนะเมื่อกี้แหมดีจริงๆเลยนั่นแหละดูดูเอต่อดีกว่า ถึงว่าเดี๋ย ถึงว่าเดี๋ยวทำไม ฝั่งเรานี่ถึงได้แพ้ได้นะเพราะว่าเอหลุดง่ายเกินนะแต่ผมคิดว่าเขาก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนจุดเข้าบ้างแหละ แต่ก็ดู เอ ต่อนะครับดีที่สุดละ ชิบหายแล้ว บี เฮ้ยโอ้โหมันยิงมาเลยเหรอ เฮ้ยยิงมาเลยเหรอ เอ็งเอ็งรู้หรือว่ายังไงวะ
Red team win.
กูอึ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> เออผมไม่รู้นะว่ายังไงนะแต่ว่าเขาคงจะเก่งจริงๆนะอย่าเพิ่งคิดในแง่ลบเลย เพราะว่าเขาเป็นคนฟิลิปปินส์ด้วยเอออาจจะแบบเก่งจริงนะครับก็สนุกสนุกดีเนาะอ่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm